ซาร่า
ค่ะเชฟ
เป็นยังไงคะกับโจทย์ของเหลือ
โจทย์ของเหลือเป็นอะไรที่หนูถนัดมากค่ะเชฟ เพราะหนูกินของเหลือประจำค่ะเชฟ
แล้วซาร่าจะเอามาทำอะไรคะ
ค่ะหนูจะทำเป็นต้มผัดต้มยำฉ่า
หืม
ผัดต้มยำ <laughs> ให้ร้อนฉ่า
ครั้งที่แล้วซาร่าบอกว่าไม่เครียดแล้วก็ทำอาหารออกมาดีขึ้น
หนูว่ายิ่งร่าเริงอาหารยิ่งอร่อยค่ะ
ขอให้ร่าเริงตลอดไปอาหารจะได้อร่อยขึ้นอร่อยขึ้นอร่อยขึ้น
ได้เลยค่ะเชฟขอบคุณค่ะ
พี่ซาร่าสดใสขึ้นจาก week แรกเขามีความสุขในการทำอาหารเขาทำเมนูมาได้ดีมากขึ้นสัปดาห์นี้พี่ซาร่าก็เลยไม่กลัวอะไรแล้ว
เสียงมาเสียงมา
ทุกคนครับเหลือเวลาอีกเพียงสิบห้านาทีเท่านั้น
จริงปะเนี่ย
อาหารเหลือควรที่จะเป็นรูปเป็นร่างแล้วเร่งเลยครับ
ครับเชฟครับเชฟ
ทะเลโชด ลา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 
คือพี่ซาร่าเนี่ย back to life สนุกกับการทำอาหารเหมือนกับว่าวันนี้เขาได้กลับมาเป็นตัวเขา
ไม่เหรอไม่เหรอ ไม่มีอยู่จริงจ้ะ
ซาร่า
ค่ะเชฟ
ร่าเริงไปไหมลูก
ร่าเริงไปเหรอคะ
เหลือเวลาอีกไม่เท่าไหร่คิดออกหรือยังว่าจะทำอะไร
ตอนนี้หนูทำเป็นผัดต้มยำแล้วเดี๋ยวจะเอาข้าวไปผัดตอนท้ายปลาแห้งทอดนะคะหนูกำลังจะเอาไปผัดกับกระเทียมกินกับหอมผัดผัดเข้าไปแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดก็คือน้ำจิ้มที่เหลือเอามาผัดมาปรุงรสแล้วก็เป็นพูเร่แยกค่ะแล้วก็มีเปลือกกุ้งทำเป็นเค้กมะม่วงไอ้ยะละฮัสดา
ทำไมนิ่ง
เค้กอยู่ไหน
เค้กอยู่ในเตาค่ะ แต่ว่าก็คือเป็นเค้กที่ไม่ใส่ไม่ใส่ไข่นะคะ ทำให้ดูเหมือนเค้กอะค่ะแต่จริงๆมันไม่ใช่เค้กเพราะว่ามันไม่มีผงฟู เชฟ
ไม่มีผงฟู ไม่มีไข่ แล้วมันจะเป็นเค้กได้ไหมซาร่า
คือ
เป็นเค้กแฟบ
โอ้ย อันนี้เขาเรียกแถเนาะ
แถไหมอันเนี้ยแถดิ
เจ็บซี่โครงไปหมดแล้วค่ะ
มันแฟบตั้งแต่ถาดที่เราหยิบมาแล้วมันจะฟูได้ยังไง
ยังไงก็แก้ไขปัญหาให้ดีนะคะ
ได้เลย
เร่งเลยค่ะเวลาใกล้หมดแล้ว
นี่แหละคือการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าค่ะ ต่อให้เหลือแค่ข้าวเม็ดเดียวซาร่าก็ทำให้มันอร่อยได้ค่ะ
จริงๆแค่นี้ก็ดูดีแล้วเนาะ
เหลือเวลาอีกเพียงห้านาทีสุดท้ายนะคะ องค์ประกอบในจานต้องใกล้พร้อมทุกอย่างแล้วค่ะห้านาทีได้ยินไหมคะ
ได้ยินครับเชฟ
โอเค
ตอนจังหวะเราแบบว่าเปิดแบบเค้กออกมาแล้วเฮ้ยหน้ามะม่วงอยู่ข้างบนแล้วเป็นเค้ก
ซาร่าครับ
ค่ะ
ตอนนี้เหลือเวลาไม่เท่าไหร่แล้ว
ค่ะ
เค้กคุณสมบูรณ์ไหมครับ
สมบูรณ์ค่ะเชฟ
อันนี้เรียกเค้กเหรอครับ ไม่ใช่ห่อหมกใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ห่อหมกค่ะเชฟ เป็นห่อหมกเอาไปฝากป้า ป้าไปนานเลยห้อยไว้หน้าหัว ขากลับรถยางรั่วแหกลงข้างหัวรถก่อนเลยห้างครับ เชฟชวนคุย
เชฟอิงอะบอกว่าเป็นห่อหมก หนูก็เลยจัดบทเพลงห่อหมกฮวกให้เชฟได้งงเล่นค่ะ
เฮ้ยทำไมต่อในงงเลยเชฟ
ซาร่าค่ะ
ไปลูกพี่
ของซาร่ามันอาจจะดูแบบ basic แต่ว่าด้วยรสชาติเวลาที่มันกินรวมกันแล้วอะมันว้าว
วันนี้ทำเป็นคาวผสมหวานนะครับ
ใช่ค่ะ
มีอะไรบ้างครับ
ซาร่าทำเป็นข้าวผัดต้มยำแห้งวงกลม
วงกลม
อะไร
วงกลม
อ๋อวงกลม
วงกลมก็มีวงวงอย่างมีบ้าง
นึกว่าเป็นวงวงอ๋อวงกลมโอเค
วงละกลม
ส่วนด้านฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเป็นปลาทอดแจ้งว่าเป็นเค้กกุ้งสะดุ้งมะม่วงค่ะเอาเปลือกกุ้งเผาไปเป็นตัวเค้กซึ่งทำสไตล์กุ้งมะระกองค่ะ
อะไรวะพี่สาระอหย่างวะเนี่ย
กุ้งไม่ได้กอง
ไม่ต้องบอกเขาก็ได้
กุ้งกินแล้วมันไม่ได้สะดุ้งเพราะมันยังมีชีวิตฮะคือกุ้งมันกินเข้าไปแล้วอ้าวสะดุ้งนี่มันเปลือกกุ้งอะไรอย่างเงี้ย
แล้วอีกส่วนหนึ่งที่มันอยู่เหนือเค้กนั่นคืออะไรครับ
เป็นปลาทอดเอาไปผัดกับกระเทียมเป็นต้นหอมใส่เกลือพริกไทยหน่อยแล้วก็กินกับมะนาวบีบไปตรงข้าวต้มยำมันจะชูรสความสดชื่นขึ้นมาได้ด้วยแต่ถ้ากินรวมกันแล้วอะ ดูมีเสน่ห์เหลือเกินค่ะ
งั้นชิมดีกว่าครับ
ค่ะ
แซ่บครับ
เฮ้ย
ข้าวผัดต้มยำแห้งของคุณนี่ ผมสามารถกินหมดได้เลยนะ คุณมีปลาเหมือนแกล้มด้วยอันนี้พอกินแล้วมันเข้ากันดี คุณยังมีของหวานผสมคาวคือเค้กกุ้งสะดุ้งมะม่วง
ค่ะ
กินแล้วรสมันจัดมากสะดุ้งเลยครับ แต่ มันมีบางส่วนที่ยังสุกไม่สม่ำเสมอกันครับ นอกนั้นใช้ได้เลยครับ
ค่ะ
Haley Konya, H group.